สวัสดีค่ะ Dara Gossip กลับมาแล้ว เอทินพันธ์ แฟนแอน คลั่งรักเข้าแล้ว โดนน้องปีใหม่ตกด้วยความน่ารัก งานนี้มีอุ้มกลับบ้าน พูดได้เต็มปากเลยว่าเป็นขวัญใจทั้งคนบันเทิงและแฟนๆ สำหรับสาวน้อยคนเก่ง น้องปีใหม่ ลูกสาวแม่แอฟ ทักษอร ที่อยู่ใกล้ใครก็โดนตกให้หลงในความน่ารักของน้องปีใหม่กันไปหมด อย่างล่าสุดก็มาถึงคิวของเอทินพันธ์หวานใจของนางเอกคนเก่ง แอนทองประสม ที่เจอน้องปีใหม่ครั้งแรกก็ไม่อาจต้านความน่ารักของเด็กน้อยได้ โดยล่าสุดเอทินพันธ์ได้โพสต์รูปที่ถ่ายคู่กับน้องปีใหม่ลงในอินสตาแกรมแล้วบอกว่า เจอกันครั้งแรก เดินมาแนะนำตัวเอง ปีใหม่ค่ะ ลูกสาวแม่แอฟ ทักษอร ยังไม่หมดแค่นั้น เพราะเจ้าตัวยังได้โพสต์รูป สาม คน เอ แอน และน้องปีใหม่ในโมเมนต์น่าเอ็นดู และแคปชั่นน่ารักว่า แอนทองบอกให้อุ้มกลับบ้านเลย งานนี้แอบพีคที่คอมเมนต์ตอบกลับของแม่แอฟที่เข้ามาตอบว่า อุ้มไปไม่กลัว กลัวรีบอุ้มกลับมาคืนนะสิคะ แถมแม่แอฟยังเล่าด้วยว่า เมื่อแม่บอกให้นั่งรอข้างนอกที่ Anne's Place หนูปีรู้งานว่าต้องไปหาใครถึงได้เข้ามาข้างใน เจอลุงเอครั้งแรกบอกลุงเอคุยสนุกใจดีมากเลยค่ะ ส่วนป้าแอนแข็งแรงมาก อุ้มหนูตั้งแต่เด็ก ตอนนี้ก็ยังอุ้มไหว เล่นเอาแฟนๆ พากันเข้ามากดไลค์กดหัวใจและพากันทั้งขำทั้งเอ็นดูในความมุ้งมิ้งของแอนและเอ น้องปีใหม่และแม่แอฟ อย่างไรก็ตามต้องขอขอบคุณรูปภาพจาก ไอ จี F underscore ทักษอร เอ ทินพันธ์ และที่มาข่าวจากสนุก ดอท คอม ด้วยนะคะ และสุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ให้กับช่อง Dara Gossip ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ